โตไปเห็นลูกก็โตข้างหมอไว้ถ่าเลยก็ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC นะคะ
เออแม่น
เออ
ยิ่งเหรอวะ
วันนี้ป้าออนก็มาทำงานอีกแล้วนะคะ
บ่ เอาเบ็ดไปที่เรา เอาเบ็ดใหญ่จักหน่อยเอาเบ็ดเบ็ดเบอร์
วันนี้เป็นวัน พฤหัสบดีนะคะ
เบอร์สิบสองอ่ะ เออเบ็ดรุ่นใหญ่นั่นหาสอนเอาปลากัดปลากระเดิดปลาเค็งน้อยกอตะลังนี่ย่อลงในลูกว่านั่นมันจะหันเพราะสูบยาเพราะสามม้วนอย่าง
เอ๊ะ
เออโตก็ได้มาต้องหนุนด้วยเหรอ
อ้อ
และโสที่ยามถ้าถือตัวใหญ่นั่นโอ้เอ้าสุดโอ้ขัดเด็กก็ปุ่มกันเลยวันนี้ญาติมันหลุดตาตาตาเลยโอ้โตที่หลุดเดี๋ยวกับกับหนึ่งย้อนลงไปปุ๊บถ้ามันตึกในมือนี่แสดงว่าปลากินแล้วแต่เขาอย่าเฝ้าเฝ้าเสร็จแบบบางตัวมันขี้รัก
เออ ไอ้มันไอ้มันไอ้ไอ้มันไอ้มันกลืนก่อนวะ
เออ บาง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 ตัวมันหลักเด้บางตัวมันคาบแต่เหงื่อก่อน
เออ
คาบแต่เหงื่อแล้วก็เทยเฮาเฮายกกระทะคือมึงสูบยานี่ยกยาสูบขึ้นมาสูบเพื่อเสร็จเลย
เออ
อ่า
โอ้ยซื้อแล้วกินใส่แล้วเฮาพี่เด่น
ไม่เรื่องเดียว
หกสิบบาทนี่ซื้อหยัง
มันข่าวว่าลิตได้นี่อำเภอวาริชอะไรนี่
กลายไปอีกบ่โรงงานมันน่ะ
เออพี่แหล้วออกซ้ายมือหนึงวิ่งไปพุ่นเลย
เดี๋ยวมาจอดร้านค้าได้ไม่หลอด
ฮะ
ทั้งทั้งนามัน
จอดร้านค้ากูหลับไปทั้งกว้างๆเนี่ย
เสื้ออย่างนี้เนี่ย
โอ้มันทาง
ซื้อนี่กินนั่นแหละเราให้เงินซื้อมาซื้อนี่
ว่า
เอ้ามีแล้วแนวกินจากซื้อหยังก็ซื้อรถหกสิบบาท
กิน ไม่เอาบอกข่อยบ่ได้เอาอย่างมาก็สิบาท
ว่า ว่าอยู่โพแท้บ่ถ่ายไว้เลยนะ
เออ
จังแล้ว
บ่ว่า
พูดถึงว่า บอกไว้ก่อนน่ะนะ
ว่าจังชื่อนะ
นี่เด้ร้านขายแนวกิน
นั่นละก็ทั้งซื้อละบอกไว้ก่อนความหมายนั่น
เออพ่อเห็นมองอะไรก็จะจอดก็ได้
มือจอดเบิ่ง
ขายปิ้งกรอบปิ้งไก่ขาย
บ่มัน
ขาย
สาลากลาง
ปิ้งไก่ปิ้งปลาเหรียญแนวกินง่ายๆ
สา สาธุ
เออ
คืออยู่บ่เลขว่า
เพื่อกิน
ห่วยบ่ได้ได้ดูหลาย
อันเยเย
โอ
เจ้าบ่เป้ลี่ยนบ่ได้ เราเลยบอกเปลี่ยน
ตายห่าแล้วปล่อยบ่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เอ้า บ่บ่ก็ฝันคักแท้ฝันตอนที่แกล้งห้อง
บ่บอกคอยเลยลูกพี่ดิอืมโอ้ยโค้งข้างหน้าหุ่นวะ
ก็โอเคนะคะ
หรือหรือคงหนาว
ป้าออนก็จะมาขึ้นฟอง
โค้งหน้าหุ่นเลยล่ะ
วันนี้นะคะ อยู่แถวๆนี้นะคะกำลังหาร้านอยู่นะคะ
นั่นดิ มันไม่ล้านนั่นบอก
นี่ล่ะ
เออนั่นผู้เสียล้านทางโค้ง
ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เฮ้ยบ่ยากเลยพี่มึงซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่ยากพี่
เอ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
อก็
โอ้
กินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ได้ตัวไหม
เออ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เจ้าเลี้ยงมันบ่
เออเงินตู
เออเออเออเอาเงินนะ
จะเรียงแบบ
ไอ้ตู้
คือบ่มี
นี่พ่อนี่นี่ทั้งหนาลาดทั้งหนาทวีไส้นี่วีไส้ขึ้นนี่เพราะว่าลาดนี่ล่ะ
ไหนไหน
ขันจำว่าได้ขันจำบ่ผิด
ไหน
นี่แม่นลาดนี่บ่
ตา เออ
มันหลงเลยนี่
นี่ละ
แม่นลาดนี่บ่ฮะเออ
ไปลงลงไปถาม.